จัดพิธีนี้เพื่อหาสวามีให้ลูกสร้อยสุวรรณพวกเจ้าจะเดือดร้อนไปทำไม
อภิเษกที่หม่อมแม่ทำพิธีปล่อยม้าอุปการเพื่อหาสวามีให้ลูกเหรอเพคะ
พิธีอัศวเมธคือหายนะของเจ้าและนครแก้วนพลักษ์จะต้องล่มสลายเหมือนที่เจ้าทำลายวังบาดาลของข้า
ข้าเคยพบกับองค์หญิงสโนน้อยตัวจริงข้าจำได้ว่าใครคือองค์หญิงตัวจริงใครคือองค์หญิงตัวปลอม
เจ้าเป็นความหวังของเรากระทิง ไปเราจะพาเจ้าไป
ถ้าพวกมันไม่ยอมก้มหัวให้ข้าพวกมันก็ไม่ควรที่จะมีหัวบนบ่าต่อไป
เวลานี้แหละเหมาะสมที่สุดแล้วลงมือได้เลยชัยยะ
กุลาแสนสวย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 ไม่ต้องร่ำรวยก็สวยเลิศเลอสวยมันนางฟ้าแค่ได้สบตาต้องหลงละเมอ เฮ้ย สวย สวยที่สุดของทะเล สวยกว่าใครๆที่ในโลกลาสวยไม่เจตนา สวยบ้าสวยบอ สุดสวยโซภา ไม่บรรยะบรรยังสวยละลาละลังสวยพะวักพะวง ไม่ต้องงงไม่ต้องงงนี่แหละคนสวยมงต้องลงที่ฉันแม่โชคไม่ช่วยอย่ามาคิดอะสวยแข่งและแย่งซีนแม่จะเหวี่ยงแม่จะวีนเอาให้ป่วย ดำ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 ดูดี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 แหละกุลาดำดีดำดีสีไม่ตกดำดีสีไม่ตกนะจ๊ะ